สาขาย่อย พี ยู ทำไมมีแต่ตุซูตีซี นั่นแหละทำเพื่อเขาไปน้อย เฮาผู้อยู่เบื้องหลังเขา เขามีหน้าที่แม่อยากได้อันนี้แม่โอนตังให้แน่ แม่ โอนตังให้แน่ จักว่าฉันเป็นอย่างฉันเป็นตู้เอที่เอ็มหรือว่าฉันเป็นอัน พนักงานสั่นผู้ใหญ่บ่รู้
ลูกน้อง
จากหน่อยคนผู้หญิงก็โทรมาเมื่อกี้แม่โอนตังให้ดู แม่โอนตังให้แน่เมื่อกี้ที่ไปเฮ็ดอันนี้ป่าวะ
ลูกน้อง ลูกน้องเมื่อสิมาพ้อกันซื้อกางเกงในไหมพี่นะเด้อจักแพ็ค
แผนกโอนค่ะ
กางเกง
ไปทำฟันก็แม่โอนตังแม่โอนตังแม่โอนตัง
กางเกงในลูกพี่ก็ยังขาดคือเก่า
ฉันได้ยินแต่คำว่าโอนก็โอนจนมาทุกมือนี่ ดิฉันชื่อนาง อีโอนไหมคะ โอนที่แปลว่าแก่ไหม ไม่ที่ กับคุณโอนน่ะไม่ต้องเรียกคุณอุ้มนะ คุณโอน โอนวันละไม่รู้กี่รอบจนหมดวงเงินน่ะแต่ละวันน่ะ
เขาเจ้าสิเอื้อนเปียเลย
อ่า
เขาเจ้าสิเปียเลย
อืม
โอนแต่ว่าที่เท่าหรือว่า
มีเถ่าผู้นั่งขายของเนี่ยบ่ ที่สุดแล้วสิมาว่ายังข่อยข่อยปีลูกข่อยเขามีความสุขกับเรื่องข่อยตัวธรรมดาข่อยอีหยัง ไว้ ข่อยหาเงินแหม่นี่แม่หาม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 ัมอยู่นี่แหม่
ได้ ได้
ด่าว่าข่อยเป ลูกเกินเหตุอันนั้นอันนี้ ข่อยหาเงินอยู่แหม่ขั้นข่อยว่าหาข่อย
บ่ที่เขาเจ้าเว้าน่ะเขาเจ้าบ่ได้ด่าเจ้าเขาเจ้าว่าเปบ่ balance
เป็นยังบ่เปผัว
บ่บ่ต้องมาเปซื้อกางเกงในให้มันเป็นปกติสุขก็พอแล้ว
เขาไปเห็นกางเกงในเจ้าตอนใด
กางเกงในข่อยวันข่อยไปลบมา
ไปเอาออกมาดูซิตัวเองอยากได้เป้าแบบนายแบบ เห็นนายแบบเขาใส่โชว์ ตัวเองอยากได้เป้าแบบนี้บอกเขาจิ้มให้ ใน ติ๊กต็อก นี่แหละ แล้วมันมาแล้วมันไม่ได้เป็นเหมือนเขาใส่มาแล้วมันเหี่ยวเป็นคือจังอันที่ไอ้นกเอาลงในเห็นบ้านฟ้าเลยไหม เป็นก็ด้อยเจ๊ได้เป็นเหี่ยวตะซอตะแซงสั่นไหม แล้วก็ว่าของเขาไม่ได้มาตรฐานมันน่ะ มาในแบบเขาใส่เขาตึงวู เจ้าของใส่มาเป็นคือบักอันนั้นแหม่บักที่เห็น เนื้อระดาวลงมันแหม่ ไปใส่ไม่เขาเบิ่งดูกันบ่เสีย ห่วย
โอ้ยมันใส่ต่อ
แม่พูดใส่เห็นปะ
อยากอาย
เห็นพี่นกเอาลงไหมล่ะ นั่นแหละพ่อใหญ่ตุ้มใส่ออกมาเป็นสภาพนั้น แล้วจะมาเอาอะไรในเมื่อตัวเองเห็นเนี่ยแม่แม่อุ้มเลื่อนอยู่ในฟีดเนี่ย
บ่ข่อยว่า
จิ้มไม่คอยแนวคอยใส่มาแล้วพี่คือปากกันนี่เพราะว่า
ข่อยบ่ได้ว่า
ก็นายแบบนายแบบเขาเป็นฝรั่งด้วย
โอ้ยเนาะ
มันคนละไซส์คนละมาตรฐาน ของตัวเองมาตรฐานเท่าไอ้หมอนั่นน่ะ ไอ้ที่นกเอาลงอ่ะ เท่ากันเลย
คันซั้นมันก็บ่มีคำแล้วเนาะ
นี่หัวเบิดนางหัวเบิดไหลเออ แล้วทีเนี้ยจะมาเอามาตรฐานอันนี้คือเรื่องจริงพูดเรื่องจริงจะเอามาจะเอามาตรฐานอะไรจากการไปดูนายแบบเขาใส่กกนแล้วแต่อยากได้เหมือนเขา
เอาบักนายแบบเจ้าอุทานว่างเนี่ยเคยเห็นบักนายแบบที่คอยเปิดให้เบิ่ง
ปาด
อาเบกวะเนี่ย
ปาดว่ะ
บักอันที่อันไอ้นกทรงลงกลุ่มเจ้าว่างเนี่ย
ว่ะจะสวย สเปคกู
เว้
เอา
ย
กูว่าเป็นพระเจ้าตุ้ม ไอ้นกอารมณ์ดอกแรกอะคอยอุทานมาสิเลย
บ่แม่น ใส่ใส่นิยามคำว่า
อย่าไปเขียนคิวงานค่อยอย่ามามั่วกับคิวงานค่อยเลยเนี่ย
เขียนเขียนนิยามคำว่าปาด
เฮ็ดอยู่ตัวเสียอยู่แม่นบ่แม่นจุ๋มแบบนั้นเลยเฮ็ดอยู่แต่เสียอยู่สั่นล่ะ
โอ้
เจ้าของเอาเจ้าสั่งอย่างไม่ค่อยเนี่ยเขาใส่แล้วคือว่าเป็นคือจังบักอันนั้น พี่น้องเอ้ยนายแบบเขาพวงรอพวงสูงพวงใหญ่แล้วก็เป็นฝรั่ง ใส่แล้วอยากตึงคือเขา
มันบ่แม่
อยากอลังการคือเขา
นมันบ่แม่น
เจ้าของใส่ออกมาเราคือบักอันนั้นแหมแต่เขาไปเบิ้งไปส่องไปส่องบ้านฟ้านกยลดาว่าเขาเอาอะไรลง
มันบ่แม่นมันบ่แม่นข้อยสิอธิบายสู่ฟัง
ทุกคนอยากรู้
อธิบายสู่ฟัง
หน้าสื่อก็พูดแบบนี้แหละหลังสื่อ ย้อนแย้งมักคืออย่างนี้วู้ยพร้อมลูกพี่ เอ้ยเป็นอย่างมาเมื่อเดียว
ฟ้า คือเว้าถูกใจแต่ว่าลูกน้อง
ขอเห็นภาพเลยค่ะเนี่ยโอ้ยโอ้ยแม่สัน นกโชว์ในนี้มันจะมันจะปิวไหมนกเอาของไอ้หมอนั่นมาโชว์หน่อย ส่วนข้างล่างอย่างเดียวนะว่า
อืม อิหยังลูก
กูหนวกหูสู
โอ้บ่แม่นบ่แม่นมันเอิ้นป้ามากินอันนี้
บักท้องตุ่มไอ้นางท้องอุ้มปะในสุสิลงไล่ กูหนวกหูกูสินอนกูกับอะไรนอนมันเลยว่าพี่ <laughs> มาเป็นอย่างดอกค่ะพี่น้องทนฟัง
แม่อุ้มสั่งไซส์ใหญ่เกินไปหรือเปล่า อืมแม่กุ้งว่ะ
แม่กุ้งก็เท่านายแบบคนนั้นใส่ของฝรั่งอ่ะกกนมันไซส์พี่ ก็ไม่ไม่ลื่นกันอ่ะ
นานๆนานๆทีแม่อุ้มเอ้ยแม่กุ้งพิมพ์มานี่บาดลึกเลยนะเนี่ย
เจ็บไหม
บาดลึกมาก
เจ็บก็อย่าร้องไห้เพราะว่าแม่กุ้งคือเจ้าภาพอีกหนึ่งคนกำลังจะจ้าง
โอ้โห
เจ้าต้องเอาใจเจ้าภาพ เขาสั่งไซส์เล็กสุดแล้วค่ะแต่ของพี่ตุ้มเล็กกว่าว้าย หนู อย่าไปบวก
เวยสู
อย่าไปบอก อย่าไปบวกเขาสงสารหัวหน้าวงแน่
เวยสู
หัวหน้าวงเจ้าสิบ่มีที่ยืนเด้ เห็นขาลงอยู่ตอน อาสิคอยบริหารให้บอลูกชิ้นแบนน่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนนายห่างบ่
อื
เปลี่ยนบ่
ม
คอยสามารถบริหารเลยเด้ เขาบอกไม่กลัวว่ะกลัวเจ้านี่เจ้าเล่ห์มาก ใหญ่เท่าแกเจ้าเล่ห์มากแกเห็นแก่เงินอีอีแก่หน้าเงิน <laughs> สุนิบรรดาข่อยได้ใจอีแก่หน้าเงินมึงนั่งไลฟ์สดทั้งวัน
ไม่ใช่ มันเป็นจั่งซี้
ข่อยต้องหนาเงินพี่น้องลูกข่อยอยากใส่เงินสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะลูกข่อยมีความต้องการใส่เงินอย่างรุนแรง
นก นก
เปลี่ยนนายห้างได้อยู่เตีย ตามสบายจะเอาพี่ยู่เป็นนายห้างบ่สมหนาเงินหลายแต่มันบ่ออกมันออกมาใส่เด้ แต่ว่านายห่างคนเนี่ยใจใจใหญ่ใจสปอร์ตเด้
อย่าเว้าง่ายปานนั้น
หาเงินมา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  ลูกโทรมาก็ให้ลูก
อย่าเว้าง่ายปานนั้น
น้องโทรมาน้องก็จะได้รถก็จะหาให้ได้โทรศัพท์ก็จะหาให้ได้
อย่าเว้าง่ายว่ามันสิเปลี่ยนง่ายปานนั้น
เอา เจ้าคือเป็นคนจังซี่
เออ
บ่ปล่อยวาง
ตราบใดประเทศไทย
สองคนนั้นขี้ทีเออสองคนนั้นมันมีเงินมันขี้ทีมันเบียดเบียนตั้งแต่แม่
ตราบใดที่ประเทศไทยยังมีศาลอยู่อย่าคิดว่ามันสินั่น อย่าคิดว่าสิย้ายง่ายปานนั้นย้ายวงน่ะ
เออว่ะ มีเงินแต่มันขี้ทีนี่ว่ะ
เห็นเห็นเว้าเห็นหัวนำอยู่นี่
ห่วย
เห็นเว้าเห็นหัวนำอยู่นี่เหลียวเบิ่งสัญญาแหน่เด้อ
เฮ้อคู่เขาป่ะเนี่ย เราเซ็นสัญญาวงแล้วเด้อน้องสัญญาร้อยยี่สิบ
นั่นละ
แต่ตุยหลายรอบแล้วยังค่อยได้เลิกล่มสัญญาสันละ พวกเจ้าสิตุยจักสัตว์ ฮะ โอ้ยนายห่างไม่คือเป็นตาปีเก่งแท้แต่ว่าบ่ได้เขาเซ็นสัญญาร้อยยี่สิบปี
โอ้ยเจ้าคิดกลับกันมึงมันสิเปย์อิหยัง ลูกพี่น่ะ เอาง่ายๆไผสินั่นคือกันเงินเข้ามือลูกพี่ปั๊บเป็นมาสมมุติว่าเข้าพันหนึ่ง
เออ
ลูกพี่นี่อดออมเพื่อลูกน้องได้ใส่ทุกคน แม้แต่กางเกงในลูกพี่ยังบ่ซื้อ
เป็นอย่างกางเกงไงหรือเปล่าวะเนี่ย
บัดนี้คัน คันนายห้าง คันนายห้างนี่มันจะไปซื้อหยัง
ให้ลูก
โอ้ยในเขียนคิ้วเขียนตาไหนก็ว่าสิเฮ็ดตาสองสั้นสามสั้นวายมันสิถึงพวกตัวติ นี่มันต้องลูกพี่
อันนั้นไม่อันนั้นเขามีสปอนเซอร์เข้ามาไงไม่เกี่ยว
มัน มันต้องลูกพี่
ไม่เกี่ยวฉันมีสปอนเซอร์ค่ะเพราะว่าห้างแบรนด์ของเรามาตรฐานสปอนเซอร์วิ่งเข้าหา คิดดูเอา ว่าห้างเนี่ย มาตรฐานสำหรับสปอนเซอร์วิ่งเข้าหาโดยที่เขาบ่ต้องเดือดร้อนอย่างเด้ โอเคปะ
ลูกพี่เว้าเรื่องการบริหารลูกพี่บ่ได้เว้าเรื่องการ
หัวหน้าแกงหน่อไม้ ส่งไปลูกน้องกินแนเด้อเออแกงไปมันกินแนเด้อวันที่ยี่สิบสี่ ก็ข้าวเหนียวห่อนๆ
ได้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 เอาพูดหน้าเห็นวะ เห็นว่าลูกพี่ โอ้ยบ่ต้องห่วงเลยลูกพี่เฮ็ดให้กิน
ซีนใหญ่ๆ
อืม
เตรียมไว้ ตามอ้ายสั่ง
เบิ่งอันอันคนเว้าอาบอาบอยู่ผู้ว่าสิไปบริหารให้ลูกน้องสิได้กินหยัง
มันเปลืองมันเปลืองมันเปลือง มันเปลืองลดหุ่น กินกาแฟแล้วบ่หิว
มันบ่แม่นเปลืองดอก
กินกาแฟแล้วต้องบ่หิว ก่อนที่สิมาไล่สดน่ะกินเข้าไปนี่กาแฟนี่สองซองสามซองน่ะให้มันอิ่มอิ่มเสร็จแล้วมันก็จะบ่อยากกินนั่นกินนี่แล้วก็ไล่ ทำงานไป เจ็ดแปดชั่วโมงก็ว่าไป
นั่นล่ะ
เอาก็หลายมาตรฐานแบบพี่ยู่เจ้าให้เขาไล่แค่สามชั่วโมง
อาบน้ำแต่งตัวสามชั่วโมง
เออ
แล้วลูกน้องสิได้กินหยัง ลูกพี่นี่อาบน้ำห้านาทีแล้วแต่งตัวพร้อม
แถมกินกุยไปพร้อม
ก็บ่ได้เกี่ยวล่ะเพื่อว่าทำงานให้ลูกน้อง
แต่ว่าลูกแต่ว่าห่าง
ลูกน้อง ได้อยากได้กินอิ่ม
ห่างนี่นี่ เฮากะว่าเฮาต้องสวย เรื่องอยากเล่นกินเฮาบ่ต้องเฮาจังจอยไปหนาอย่างเดียวเฮากินกาแฟอุ้มรักเนี่ยเฮาอย่าไปคิดพ่อเนาะอยู่น้ำกินได้น้อง อยู่น้ำเขานี่มีแต่สิใหญ่ไปหนา อยู่น้ำพีเนี่ย มีตั้งแต่สิงามไปหนา กาแฟก็มีให้กินเนี่ย โฆษณาไปที่ละเนี่ย กาแฟมีให้กินกินเข้าไปอย่าไปถามหาเขาหาน้ำ กินเข้าไปอยู่ให้มันได้เบิดมือยังค่ำนั่น หิวไปได้ก็เอากาแฟกวกกาแฟกวกจบ บ่ได้ยากบ่ได้ไปดังไฟก่อไฟบ่ได้ไปมาเขามาน้ำบ่ได้ไปมาไม่ได้กาแฟเนี่ย
อ้วนเบิ่งความขี้คร้านของรถ
บ่ได้มาเด้อเนี่ยเทบัดใดเทใส่น้ำร้อนกวัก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 กินได้เลยคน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 เอาเข้าปากได้เซ็ตมากองดอง
อื ม
อันนั่นหยังโครงการมาเขาโครงการไปหาสับหน่อไม้โครงการไปหาหน่อไม้สมโครงการไปหาไก่อีก
อืม
ใส่ใบหยังอีกวะเนี่ยใบแมงลักอีกยาก เกลืออีก
อืม พูดน่ะ
ผงนัวอีก อันนี้หยังไม่ได้เสร็จสับแล้วที่อินวัน กินแล้วคือจบกินแล้วคือบ่หิวแม่กำลังกินอยู่พอดีนี่นี่เห็นบ่คนฉลาดถ้าเรามาอยู่วงนี่เราจะเลือกพี่เพราะอย่างเราฉลาด สิไปกินให้ยังอันไหนเฮ็ดให้เจ้าของผู้ใหญ่ผู้โตกินอันที่มันเนี่ยให้ได้เจ้าของงามขึ้นงามขึ้นเนี่ย สิไปนึกถึงแกงหน่อไม้สมเอียง
ว้าว
เศร้านึกมันยาก
นั่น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 ขี้
นี่กินข้าวกาแฟหิวข้าวเท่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 จบกาแฟอุ้มรักสิคะจิ้มมาค่ะ
ขี้คร้าน ขี้คร้านเฮ็ดให้ลูกน้องกินแล้วบัดนี้
แมนอยู่หนูเห็นแม่ไล่กินอยู่บ่ขาดปากเอา
ขี้คร้านเฮ็ดให้ลูกน้องกินแล้วบัดนี้
เอ๊ะ โยปามมันเข้ามามันกัดค่ะมันเข้ามามันกัดแล้วค่ะดิฉันได้คู่กัดแล้วชัวร์ แนะนำให้กินข้าวก่อนออกจากบ้าน
เห็นว่าบัดนี้เห็นว่า
เกี้ยวเดียวหนูอยู่ได้หมดวันว้ายนี่ผู้สิงามไปนา
อันนี้เขาเอิ้นว่าขี้ถี่ดอกเว้ยนี่กะ
ผู้สิ ผู้อ่ามันก็ประหยัดตังค์เราด้วย เนี่ย คิดเป็น กระสอบน้อยๆเนี่ยหารออกมาซิเท่าไหร่เองบางวันได้ flash sale เหลือกระสอบแล้วไม่ถึงหนึ่งห้าศูนย์ได้ซ้ำ หารออกมามันเหลือจักบาทเนี่ย มันเหลือพอสิบห้าบาทวะ เขาจานละเท่าไหร่จานละสี่สิบกว่าบาทนั่น
อ๋อ
กินอันนี้แทน
ขี้ถี่หลายมันก็บ่ได้ดอกเว้ยเนาะ
จบ สิบห้าบาทอยู่ในเบิร์ดมือ
กระส่งสิบ่สปอร์ตโพดลูกน้องมาหาก็สิแจกกาแฟเอา
ซี โอกาแฟขี้ถี่
เออ เอาก็สิเอาเอาล่ะข้าวเที่ยงเฮานี่กาแฟผู้ละซอง
ขอบคุณค่ะขอบคุณที่ทุกคนเห็นคุณค่าของกาแฟอุ้มรักที่เห็นว่ามันจะกินแทนข้าวแทนน้ำได้ แล้วมันจะทำให้เราสวยไปหน้าถ้าไปกับคุณตุ้มรับรองยังไงก็ไม่สวยเพราะอะไรเพราะก็จะพากินแต่ข้าว ข้าหากินเองไม่ได้ก็จะไปวัดคุณแม่ไปเดือดร้อนเจ้าอาวาสอีกมันธุระอะไรมันไม่ใช่ ทุกวันนี้วงการสงฆ์ยิ่งสั่นคลอน
มันบ่ได้เดือดร้อนเจ้าอาวาสเด้อที่ไปวัดน่ะ
ขับถ่ายดีเวอร์ดีค่ะของเราเดือดร้อนแค่ห้องน้ำสาธารณะบ้างของตัวเองบ้าง
โอ้
ห้องน้ำสาธารณะเขาก็ทำให้อยู่แล้วคำว่าสาธารณะ เราจะคลี่ตรงไหนมันก็เรื่องของเรา เรากินเข้าไปแล้วเราจะไปเอาออกที่ไหนก็ได้มันเรื่องของเราเนี่ยคำว่าสาธารณะ เข้าใจไหมคะกินแล้วไม่เดือดร้อนใครกินกาแฟอุ้มรักคุณจะสาธารณะแค่ไหนก็ได้ แต่อย่ามีแฟนแบบสาธารณะนะคะอาจจะตุยได้ถ้าคนมีแฟนแล้วนี่คำคม มันจบแดงสีแดงไหนวะมันจบแบบมั่วๆแหละ
คมเลยวะ
รูปดูสีแล้วจะรู้ โอ้ย สั่งแล้วค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คือคนฉลาดจะเลือกกินอะไรที่ฉลาดฉลาด เพราะกินไปแล้วมันไม่หิวก็อย่าไปกิน ไอ้พวกอยากกินแกงหน่อไม้ส้มหน่อไม้ส้มน่ะก็อยู่กับลูกพี่ที่อ้วนๆนี่แหละใหญ่ๆโตๆเนี่ย ก็อยากอยู่กับคนที่เขาแบบคิดเป็นไหมคะกินหิวเมื่อไหร่แล้วก็ออกมาชงหิวเมื่อไหร่แล้วก็ออกมาชง
อ๋อเป็นขี้บักเลี้ยงตายซะเลยเนาะ
เราจะไปกินให้มันใหญ่มันโตขึ้นทำไมเราต้องจ่อยลงจ่อยลงสิทุกคน ผู้ชายเขาตัวเราว่าเขาชอบผู้หญิงอวบเขาตัว ผู้ชายเขาชอบผู้หญิงหุ่นดีค่ะสวยเขาหวงเมียค่ะยิ่งเมียสวยเท่าไหร่ยิ่งดี เข้าใจไหมคะแม่กุ้งน่ะต่อไปสามีจะไม่ให้ออกบ้านแล้วหนูว่าสวยวันสวยคืน ต่อไปไอ้ลุงก็จะออกไม่ได้จะไปรับงานยังไง มันสวยวันสวยคืนแค่แน่แต่ไอ้นกบ่มีผัว
นั่นล่ะมันกลายเป็นปัญหาของวงแล้วเห็นบ่นี่เจ้าเฮ็ดให้วงมีปัญหาเดี๋ยวผัวเขาว่าให้ออกมาก็ยากอีก
ก็แก้ปัญหาด้วยกันเอาให้
วงข่อยอ่ะ
ผัวกินค่ะเอาให้ผัวกินผัวจะได้หล่อ balance กัน แล้วผัวก็จะได้ออกเฉิดฉายได้เหมือนกัน จ้า ว่าไปไม่อุ้ม <laughs> เบิร์ดมองบอกกับไปแล้ววันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ เอาล่ะพี่น้องคอยว่าคอยล่องไล่ดอกคอยรู้สึกว่าผัวหิวเข่ามันทุรนทุรายล่ะพี่น้อง มันยืนเก่าหน้าเก่าหลังแล้วมันก็ยืนเริ่มยืนคู่คอยยืนนิดพึ่งมึงอ่ะพ่อมันยืนข้างหลังด้วย มามาการันตีหน่อยว่าลูกชิ้นแมนจะทำงานได้จริงๆที่เขาจ้างมาเนี่ย ทำได้ไหม ทำได้จริงเหรอ โอ้ย
อืมเป็นรู้สึกตัวเล็กตัวน้อย
เออรู้สึกมีผู้ชายปกป้อง
โอ
เจ้านึกว่าจะเป็นแบบพี่กับยูกิบ่พียูบ่
้ บ่ บ่บ่อยากคือไผดอกคือข่อยนี่ละ
พียูเข้าร่วมเอานี่ทำเนี่ยเขาเบิ่งหลีตุนแหลกอายลูก
เบิ่งก็สร้างเขาแล้วครอบครัวไปครอบครัวมันไหม อย่ามายากกันนะ
เคยเห็นหางอย่างแบบแบบข้างหลัง คือกระลอกหน่อยอะ
อืม
หนีโอเคนะคะ ภาพนี้ให้ค้างไว้แล้วมันก็จะเป็นข่าวทุกสำนัก <laughs> บ่าเขาจะเอาไปทำอ้วกโอ้ยหนีนี่นี่ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะเจอกันนะคะเจอกันเย็นนี้ มาแม่นเย็นเดี๋ยวกันลอย